สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Vice Online นะ เราไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้กันนานมากแล้วนะครับ
เชี่ยมืดนี่ต้องการอะไรวะฮะ เอาบ่จับบาทซะบ่
รู้ไม่ได้ขับนานครับทุกคน ขับมั่วเลย ปั้นเดี๋ยวพี่ไปหา ปั้นปั้นปั้นเดี๋ยวพี่ไปหา
แล้วพี่รู้ไหมว่ารถมอเตอร์ไซค์ถูกๆบางคันมันเร็วกว่ารถยนต์รถยนต์บางคันอีกไหม
โอ้โห ไม่ได้ขับนานไปขับบูดมากเลยอะ ดิฟบูดเชี่ยๆเลยอะ
เฮ้ยพี่ชายไปแล้ว
ปั้นอยู่ไหนนะ
พี่ขี่เลยผมไปแล้วข้างหลัง
<laughs> ขี่เลยขี่เลย
อืม
อย่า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 ปั้นอย่าอย่า เอ้า
เอา
<laughs>
พี่ยังไม่ขัดขาตัวเองล้มไอ้เหี้ย
เอาละบรพร้อมไหม เอ้ย
บริษัทกำจัดเสี่ยวเว้ย
<laughs> บริษัทเขาจัด ได้บริษัทใหม่แล้วเหรอตั้งชื่อบริษัทใหม่แล้วเหรอพวกเราเนี่ยฮะ
บริษัทกำจัดเสี่ยว
โอ้
เอาเอาค้างเลย
ค้างค้างเมื่อกี้
ดามินามินาผู้ใส่
เอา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 
เอาเอ
มันเป็นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามากับเพื่อนเข้ามากับเพื่อน
อ ไอ้เหี้ยรถแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั้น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 เอาไม่ดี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 
เฮ้ยอะไร
เอ้า ไม่มีกล่องปฐมพยาบาล จบแล้วไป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 ปั้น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 ไปถล่มมันไปถล่มมันไปถล่มมันพี่พี่เห็นตัวมันแล้วปะปะปะ
เดี๋ยวไปเลยไปเลย
หรือว่าพี่ต้องซื้อบ้างวะฟิวออโมฟิวระเบิด ไอ้
เฮ้ยแล้วมึงจะวิ่งวนทำไมล่ะ
<laughs> ไป let's go
เหี้ยวนสองรอบเลย เจอใครผมยิกเลยนะ
อืมข้างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอก
รถผมอันนี้รถมันรถมัน
เดี๋ยวดิฟกลับเดี๋ยวดิฟกลับ มันน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงอีกคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงดูดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนมันจะใช่หรือเปล่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงแม่ง
ใช่แล้วนะ
ยิงมั่วอยู่แล้ว
เจ็ดแม่เปรตเอ้ย โอ้มึง
อ๋อ
เอาว่า
หนีกันละ หนีหนีหนีกันนิดนึง ใจเย็นบรเดี๋ยวพี่รับเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับ มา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  มา มันจะสอยตูดพี่แล้ว เอ้า เดี๋ยวพี่วนใหม่เดี๋ยวพี่วน
ไอ้เอ้ยแม่ง sniper
รอสไนเหรอ
มันจะต้นไหนแม่งแปงเดียวร่วงเลยเฮ้ยมันมีคนขี่เจ็ตไง
เดี๋ยวนะ แข็งใจไว้เดี๋ยวพี่ไปรับ
ไหนไม่เลือนวะ
เฮ้ยเดือนจัด
สันนิษฐานไม่ได้เรื่องเลย
โอ้
เอา
โอ้ย
คุณชนผมมะเนี่ยเอา
โอ้
มึงจะไปวิ่งชนรถทำไมอ่ะ
<laughs> สเต็ปการขับรถพี่เริ่มมาแล้วป่ะ
เพื่อนมัน
เฮ้ยไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ใครใครใครเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ พี่ระวังนะแถวนี้คนเยอะมาก
น่าจะอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละมั้ง
ชุบชุบ
มันไม่ได้มันยังไม่น่าจะย้ายไปไหน
เฮ้ย
<laughs> อะไรเฮ้ยนี่นี่น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่ เข้าไปทักทายหน่อย
เฮ้ยเปิดรถ
ปั้นสาวนะปั้น อุ้ยใส่ชุดเกราะเลยด้วย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> อะไรวะน่ะ
ผมว่าเขาไม่อยากคุยกับเราหรอก
เอาเป็นว่าเราเราไปหาอันนี้กันดีกว่าเนาะ ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถสั่น
ขับบ้าน ไม่ได้ ไม่ได้ปะ
เฮ้ยรถแม่งสั่น
เฮ้ยรถหนาว
<laughs> รถหนาว รถหนาว
ไม่ขึ้นไม่ได้วะมันมันเป็นรถอันนี้เลยมันมันเป็นรถ quest พี่
เอาเหรอเอา
เอ้า
<laughs> อะไรแล้วเนี่ย
นี่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยอยู่ๆวิ่งแล้วก็มาลาก โอ้พี่มันฮิวก่อนทีเดียวไม่เต็มหมดจริงๆมันฮิวได้
ของพี่ไม่มีฮิวไม่มีอะไรเลยอะ
มันมันอ๋อพี่พี่ต้องซื้อพี่ต้องซื้อ
ปกติมันมีให้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่พี่พี่ต้องเข้าไปซื้อก่อนเข้าไปซื้อในร้านค้าแล้วก็กดใช้ มันถึงจะมาอยู่ในช่องนี้ให้เรา
อ๋อนี่เอง นี่นี่เอง
มึงอย่ามาล้อเล่นกับ
<laughs> อะไรแล้วนะเฮ้ยแต่มันมีสล็อตเพิ่ม ช่องเพิ่มมาเยอะอยู่นะ ไปไหนไปไหนอะไปไหนไปไหนตามใจป้าเลยอะ
ไปในที่ที่มีสาวแล้วผมจะจีบเขาได้
เมื่อกี้ไง สาวดุน
เขาไม่คุยอะดิผมเอาสวัสดีฮาฟู่อะ
<laughs> เอาก็ <laughs> แล้วจะหาฟูทำไม
สวัสดีครับสวัสดี
<laughs>
ครับสวัสดีนะไม่ไป
อุ้ยรถใครไม่รู้ เขาเท่เลยท้าทายเขาหน่อย
เฮ้ย
อยู่กับหนุ่มรอเอาอะไรวะ
อยู่กับหนุ่มเหรออ๋อเขาคุยกับเพื่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหเลือดสองร้อยสี่สิบห้า
เบสอะ
เลือดสองร้อยสี่สิบห้า
เลือดอ๋อมันมัน อ๋อผมจำได้ละมันมันมี stack อัพเลือดพี่ อัปเดตใหม่มันมี stack อัพเลือดได้
นั่นน่ะสิ
อีแมม
<laughs> ไปไปไปเราก็ไปส่วนของเราดีกว่า ไปก่อการร้ายเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลื้อนเกินเลื้อนเกิน ไม่พอจะเลื้อน
ก่อการร้ายไอ้แต่แต่ตอนนั้น อี พี เก่าๆเรานี่คือแย่มากเลยไอ้พี่แบบวิ่งมาก่อการร้ายก่อการร้ายยิงเลย
<laughs>
โชว์บารมีก่อน
โชว์บารมี เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ ไปไหนดีเออ
ร้อนแน่ร้อนแน่
เอาละ ขี่ ขี่รถให้ถูกตามหลักกฎจราจรนะจ๊ะ นี่เป็นไง
Let's go
Let's go ไม่มี ไม่ใช่เป็น พี วี พี เลยเหรอปันไอพวกนี้มันไป พี วี พี เอ้ยนี่ไงคนเจอแล้วเจอแล้วคนหนึ่ง
โอ้โหได้สองตัวเลย บังเขาหลาม
โอ้
เอ้า
<laughs> ยังยังแบบเพิ่งกลับมาเล่นอะนะ <laughs> ยังยังไม่ชำนาญพอ
การขับรถระดับ jikinose let's play
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ก่อการร้ายก่อการร้าย เนี่ยพี่ไอ้ที่กำลังจะมาเนี่ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอ่ะก่อการร้ายไง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 อย่าอย่าอย่าเอ้า แม่งปิวเลย โอ้ย
โคตรดีเลย
โอ้ยโดนเส้นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อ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 การร้ายอะมึงอ่ะแล้วก็ยิงเลย
ไอ้แม่งปิวขึ้นฟ้า โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ตั้งหลักก่อน เอาละ
ไอ้เหี้ยแต่แม่งที่ก่อการร้ายแล้วยิงตกแม่งบินขึ้นหาฟ้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขวา
พี่ชายเนี่ยผมอันล้อแล้ว
เฮ้ยนี่ไงสองคนข้างหน้าปั้น
พุ่งมาพุ่งมาแล้วเหรอ
เฮ้ยแม่งกำลังยิงกันเดือดเลยปั้น เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
โดน
What เฮ้ย
ออกไหมอ่ะ เย็ดแม่บัตร
อันนี้โคตรเลื้อนเลย
เย็ดแม่บัตรนะ
อันนี้โคตรเลื้อน เขาไม่ได้เลื้อนแต่เรานะเราเลยไปเลื้อนแต่เขา เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออทำไมเราเป็นคนอย่างนี้วะ
ก็เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบไม่ใช่เปิดก่อนได้ปูด เฮ้ยข้างข้างหลังไม่ตามมา ดิฟโชว์เลย เอาปะล่ะเราอ่ะ
ไอ้มึงอ่ะรู้จักก่อการร้ายเปล่า
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะขู่ขู่ขู่ปั้นขู่ขู่ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน
พอเป็นที่ไม่มีกระสุนแล้วเว้ย
<laughs> ขู่ขู่ แต่พี่มีนะ
ไปเดี๋ยวนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหน้านี้แม่งไม่ดีแล้วว่ะ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว
ดูจากสภาพรถมันแล้วมันวิ่งตามเราทันแน่เว้ย
<laughs> งั้นก็หนี
มันทันเราได้ง่ายๆเลย ไอ้เหี้ยหาเรื่องใส่ตัวใช่ไหม อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องตายอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ชายเอา เขาเปิด
เดี๋ยวนะพี่เป็นหนึ่งผมซื้อกระสุนแบบ
เฮ้ยมีคนยิงกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีก่อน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 
เน่กัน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 
เฮ้ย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 เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ผมได้มาอีกสามนัด ชื่อคลิปก็ภัยพิบัติระดับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยปั้นตรงนี้คนเยอะดีนะ
ร้านนี้เดินชื่อนันตะ เออพี่พี่พี่เข้าไปเลยพี่เข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงกันอยู่ดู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  ดูกันเลยกำลังยิงกันเดือดเลย
ใครใครชนะใครใครชนะคนนั้นตายไป
<laughs> ชุด กติกาเลยวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไปไปไป ไอ้นายนายรู้จักกับกันร้ายป่ะนาย
เอ้ย มีโดน <laughs>
ไอ้เหี้ยเสียปีสองนัดโง่ๆเลย
หนีหนี เฮ้ยเฮ้ยเอ้า <laughs> หนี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  เข้า safe zone เข้า safe zone นี่
เสีย safe zone เลยบ้าเลย
โคตร โคตรกระจอกเลยเข้า safe zone ยิงคนอื่นแล้วเข้า safe zone นี่ โคตรเลือนอ่ะ
ยิงล่วง โคตรเหลือไหนเหี้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ ทำไมพี่ต้องสั่งให้ผมยิงด้วยวะ
เฮ้ยแต่ดูเหมือนจะเป็นเซิร์ฟอินโดผสมเซิร์ฟไทยเลยนะปั้น
ใช่พี่ใช่อะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยปั้นปั้นปั้น
ไปโรงพยาบาลยังไม่มาครับไปโรงพยาบาลยังไม่มาไป ไปโรงพยาบาลเยี่ยมเยี่ยมพนมไปโรงพยาบาล ไปพนมไง ไปเยี่ยม โอ้ เซมเบอร์โก พี่พี่ขี่ไปข้างหน้าเลยพี่
อ่าโอเคโอเคโอเคได้
ผมจะรอยิงอีนั่น ไปเลยไปเลย
ได้เลย
พี่ชนมันให้ล้มได้ไหม
บรูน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 
ไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
โดนไหมโดนไหมเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งอะบืออะบือไม่โดนนะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมีคนตามมา ดิฟโชว์เลย ใครตามมาวะ
อุ้ย
โอ๊ยตาย
เอาล่วงเลย
โดนยิงโดนยิง
ผมไม่ขี่ jetpack ไม่ขี่ jetpack
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย โอเคงั้นพี่เดี๋ยวผมต้องได้ไปก่อนแล้วนะ
อ้าวเหรอโอเคโอเคโอเค bro
เพราะว่าผมไม่ได้ยังไม่ได้อาบน้ำอาบเลย
อ๋อโอเคไว้เจอกัน bro
เอาล่ะเดี๋ยวกลับไปคลิปกันก่อน
โอเคครับอ่ะก็ปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
ก่อนนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ด้วยนะครับ
อ่าโอเคครับ
ผมว่าไม่อย่างนั้น พวกคุณติดเลย
<laughs> ไหนละ <laughs> โจทย์อยู่ไหนละ ก็นั่นแหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย
มาตา
มาตะ
มาตาไม่ใช่ โอเคพี่งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค bro
กะปิ
โอเค